ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว จบมานานจะเคยรักใคร จบมาผ่านไปฉันเคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเรื่องแรงให้เธอดู จะลองคบแก้เซ็งใจจะกำรักยังไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไป มากมาย ใจยังสอบสักตาย I hate to lie ไม่อยากมีน้ำตา on my eyes ยกย้ายแบบแล้วเฮ้ย ส่วนที่สามคนขวามือนะผมนะน้องก้อยกับน้องเกดนะครับผมนะเยี่ยมมาก เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่กลัวทุกสิ่งทุกทรงก็ดูสวยมันไม่หมอกมัว โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแรงๆให้เธอดู ก็ลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักยังไม่รู้ว่าไง So much away much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆนี่ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมายแต่ใจอยู่สาวสักตาย I hate to lie ไม่อยากมีน้ำตา on my eye Oh Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มเห็นชัดแรกๆก็ดูเหมือนงั้นพอดูวันน่ารักใช่ไหมเริ่มตีตามที่เขาหลับวันผู้กำกับแต่เพิ่งสั่งพัดฉันจะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดียวที่อยู่บางพลัดอยู่จากมาทั้งชีวิตถ้าไม่ผิดก็จะไปอยู่วัดอ่ะผิดหวังยังรับรองโซลองลองลองในใจใช่ไหมเสร็จแล้วรักสีชมพูไม่ฟังจำกูก็ love you too much Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมายแต่ใจ ด้านซ้ายมือนะผมนะน้องฝ้ายกับน้องอ้อมนะครับผมนะ มาเต็มมาเต็ม
โอ้ยยาคือหมุนดูหลายจับเป็นโตเป็นโตหลายจะแม่นหมุนดู มันบ่เห็นนะ
เอาหมดโอ้ น้ำตาไม่จะตาย พี่เบิร์ดเห็นหมีไหมพี่เบิร์ดเอาสนุกต่อครับผมพวกเรานะครับผมนะ พี่เบิร์ดเห็นหมีไหมพี่เบิร์ดเห็นแล้วไม่เห็นแล้วเห็นแล้วอึ้มเลยอึ้มเลยโอ้โห
พอเราจับได้พอเราจับได้มาแต่ในตาเรื่องมันต้องมีมันน่ารักนี้มันน่ารักนักนะต้องชื่อมันว่าต้องชื่อมันว่านี่ห้องห้องเห็นมีรู้ไหมมีรู้ไหมมีรู้ไหมไหมมันโตไม่ใหญ่มันโตไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดนะลูก ไม่ชอบจะยำไม่ชอบจะยำไม่ชอบจะยำไม่เนี่ย มีไม่สบายมีไม่สบายและมีอาบน้ำจากคนสะอาดจากคนสะอาดกลายเป็นเหมือกดำใครๆก็ค้ำใครๆก็ค้ำเขาว่าเห็นมีเห็นมีรู้ไหมมีรู้ไหมมีรู้ไหมไหม ผู้เจ้าทั้งหลายผู้เจ้าทั้งหลายกินได้จบกินนี้ใช่ไฟกินนี้ใช่ไฟลอยตามลมมาแมวกินผมทั้งใจตอนรบเพราะกลัวเห็นมี เห็นมี เห็นมีเห็นมีมันเยอะ เห็นมี เห็นมี เห็นมีเห็นมีมังเออ เพื่อนบ้านมากมายเพื่อนบ้านมากมายชอบมาแล่มีมายืนยำรัวมายืนยำรัวหันกันมีปีต้องชมว่ามีต้องชมว่ามีโนนาล่าเห็นมีรู้ไหมมีรู้ไหมมีรู้ไหมไหมของคนมากมายไม่ชอบเอามากินมีต้องตกใจพอโดนน้ำลายอยู่ไร เอามือที่นี้เอามือที่นี้ตัวน้อยใจ เชื่อว่า มีแล้วไหมมีแล้วไหม ตอนนี้มันหายตอนนี้มันหายไปจากเราพอก็ไปตามไงก็ไปห้าโยตั้งนานหัวใจละลานจะแม้ทั้งบานต้องสร้างวิ่งเห็นมีแล้วไหมมีแล้วไหมมีแล้วไหมไหมก็วนก็วายก็วนก็วายความคิดถึงนี้ถ้าใครได้เจอถ้าใครได้พบถ้ามาคืนที่จากคนแบบนี้จากคนแบบนี้ก็ตัวเห็น มี เห็นมีเห็นมีไหม เห็นมี เห็นมี เห็นมีเห็นมีไหม เห็นมี เห็นมีเห็นมีไหม เห็นมี เห็นมีเห็นมีไหม